รวมรถ City Car ผ่อนไม่ข้าม 5,000 มีคันไหนน่าสนใจบ้าง วันนี้ผมพามาดูน้ำจิ้มเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะเริ่มกันที่คันแรกเลยครับผมนะ Toyota Altis อันนี้เครื่อง1,800นะชุดแต่ง TRD รอบคันนะไม่มีชนหนักมีความด้วยสีเดิมๆบางๆนี่ไฟหน้าอมฟ้าหน่อยบอกเลยว่าสวยงามส่วนแม็กอลอยเป็นของชุดแต่ง TRD ด้วยนะครับนะส่วนยางก็ดอกเต็มๆใช้งานยาวๆนะมาดูข้างหลังกันต่อดีกว่าข้างหลังก็มีสปอยเลอร์มาให้ของ TRD ตรงรุ่นนะครับนี่แล้วดูเพจอยู่ครบเลยสวยงามครับลูกค้านะเปิดขึ้นมาครับผมนะกระเป๋าเดินทาง60 ลิตร 2-3 ใบใส่ได้จุกๆสบายๆเลยข้างนอกก็ประมาณนี้แล้วกันสวยๆ clean ๆแล้วไปดูภายในดีกว่าว่าสวยงามเหมือนข้างนอกหรือเปล่ามาในส่วนของภายในกันบ้างนะครับผมนะขึ้นมาก็สิ่งแรกที่เห็นก็จะเป็นพวงมาลัยนั่นเองเป็นพวงมาลัย multifunction สีดำตัดด้ายส้มก็คือเป็นตัวชุดแต่ง TRD นะกันโอเคส่วนคอนโซลกลางครับผมนะจอก็เป็นจอเดิมของ Toyota นะครับผมนะแอร์ก็เป็นระบบดิจิตอลเรียบร้อยนะครับผมนะเกียร์ออโต้ใช้งานง่ายครับผมนะเบาะก็เป็นเบาะแท้ครับผมนะ TRD Sportivo เห็นไหมเป็นเบาะหนังตัดสลับลายนะลาย dot และคันนี้ก็มีพรมดักฝุ่นให้รอบคันเรียบร้อยเนาะสภาพโดยรวมไม่โทรมและนี่ดูพลาสติกเขายังไม่แกะเลยครับลูกค้านี่เจ้าของมือเดียวด้วยตั้งแต่ป้ายแดงโอเคไปต่อเบาะหลังดีกว่าไปครับมาต่อในส่วนของเบาะหลังกันบ้างนะครับผมนั่งสบายไหมผมสูง1.73 เมตรหนัก68นี่เบาะหน้าเลื่อนมาถึงเสาบีแล้วเลยมาแล้วด้วยซ้ำนะเข่ายังไม่ติดเลยหัวก็เหลือๆแล้วนั่งทางไกลไม่ต้องกลัวเมารถวิสัยทัศน์ดีแน่นอนกระจกบานเบลเลอร์เลยจัดได้ครับผมนะกะโตโยต้าอัลติสเครื่อง1,800ชุดแต่ง TRD รอบคันปี2013นะอันนี้ค่าตัวอยู่ที่ 259,000 บาทผ่อนไม่ข้าม 5,000 แน่นอนนะจ๊ะอันนี้คันแรกให้เป็นน้ำจิ้มกันก่อนนะครับผมคันต่อมาเลยที่อยากจะแนะนำเป็นแบรนด์ Honda แล้วกันอันนี้ผ่อนถูกลงมาหน่อยอันนี้เป็น Honda Civic ปี 2010 นะครับตัวอยู่ที่ 29,000 บาทเครื่อง1,800และสีเดิมๆบางๆด้วยดูลูกค้าเห็นไหมช่องไฟทุกอย่างอยู่ครบเลยกิ๊บๆอันนี้ไฟหน้าจะบนหน่อยไม่ใช่ปัญหาตอนออกเดี๋ยวครีมได้ใส่กิ้งแน่นอนนะครับผมนะส่วนแม็กเดิมๆของ Honda ครับผมนะยางก็ปีใหม่ๆดอกเต็มๆดูกันต่อข้างหลังกันดีกว่าคันนี้ก็มีสปอยเลอร์มาให้เหมือนกันนะครับผมนะสำหรับ Honda เนาะข้างหลังเซ็นเซอร์เขามีมาให้ถึง2จุดกันเลยทีเดียวนะครับผมนะบอกว่าถอยหลังก็ไม่ต้องกลัวชนแล้วกันสำหรับใครที่ขับรถขับขี่ไม่คล่องข้างนอกก็ประมาณนี้แล้วกัน clean ๆแต่ไปดูข้างในต่อดีกว่าต่อของภายในดีกว่านะครับผมนะเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายครับผมนะผมอะไรก็เป็น Honda ก็คือเป็น multifunction เรียบร้อยเลยฝั่งขวามือก็เป็น cruise control ฝั่งซ้ายมือก็เป็นเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยน channel ก็ว่ากันไปแล้วบอกเลยว่าคันนี้ Honda Civic สิ่งดีของเขาที่ผมชอบเลยนะนี่ครับผมลูกค้ากระจกมองมุมอับก็คือเหมือนกระจกหูช้างนั่นเองนะเวลาเราเข้าโค้งนะไอ้ตรงเสา A คนชอบเจอปัญหาเพราะว่ามันเป็นมุมอับสายตาถูกไหมแต่เนี่ยช่วยได้เยอะนะเวลาเราตีวงหรือว่ามุมอับเนี่ยทำให้เราแบบว่าเขาเรียกว่า safe ปลอดภัยมากขึ้นนั่นเองนะครับผมส่วนของคอนโซลกลางเนี่ยวิทยุซีดีใช้งานได้ปกติแอร์เป็นระบบดิจิตอลเป็นระบบออโต้เรียบร้อยนะสภาพโดยรวมสมบูรณ์เบาะเป็นสีครีมทรงสปอร์ตด้วยส่วนคอนโซลนี่เขาจะเป็น two-tone นะข้างบนก็เป็นแอร์แบ็กข้างล่างนี่ก็เป็นช่องเก็บกระเป๋าเอกสารนี่พรมดักฝุ่นทั้งคันเลยนี่สภาพโดยรวมสวยงามและคันนี้บอกเลยว่าปลอดภัยแน่นอนเพราะว่าเราเจอมาให้เรียบร้อยครับลูกค้าแต่ถ้าวันออกคุณลูกค้าไม่ชอบอะสำนักนี้เดี๋ยวกินให้ไม่ใช่ปัญหาเราไปต่อเบาะหลังดีกว่าว่าสมบูรณ์เหมือนข้างหน้าหรือเปล่าไปดีกว่ามาต่อในส่วนของเบาะหลังครับผมนะผมสูง1.73 เมตรหนัก68อย่างที่กล่าวไว้ข้างต้นนะครับผมนะแล้วขอนั่งให้องศาโอเคไหมโอเคนะไหลไม่ตกไหลไม่ยกนั่งสบายเดินทางไกลนี่กระจกบานเบลเลอร์เหมือนกันไม่ต้องกลัวเมารถด้วยนะครับใหม่จริงว่าคันนี้ชอบย้ำนะฮะคันนี้คือ Civic FD ปี 2010 นะครับผมนะราคาอยู่ที่ 109,000 บาทผ่อนอยู่เดือนละ 4,000 บาทเท่านั้นเองผ่อนถูกกว่ามอไซค์อีกนะบางคันแม่งมอไซค์ตากแดดตากฝนผ่อนแพงกว่านี้นึกออกไหมแต่เรานั่งฟังเพลงแอร์เย็นๆสบายใจกว่าเยอะนะครับผมนะเอาไว้เป็นตัวเลือกแล้วกันยังเหลืออีกคันนึงที่อยากจะโชว์นะไปต่อแบรนด์หนึ่งดีกว่ามาแบรนด์ต่อไปแล้วครับผมนะนี่เป็น Toyota Vios อันนี้ปีใหม่ขึ้นมาหน่อยปี 2016 เครื่อง 1,500 นะอันนี้อยู่ที่ 279,000 บาทผ่อนเดือนละ 5,000 สีขาวๆ clean ๆเนี่ยแล้วดูลูกค้าดูช่องไฟเห็นไหมมันไม่เคยมีชนหนักมีความลูกค้าสีเดิมๆบางๆอันนี้อาจจะมนหน่อยไม่ใช่ปัญหาตอนออกเดี๋ยว clean ให้แม็กอลลอยและส่วนยางเห็นไหมเป็น Bridgestone แล้วบอกเลยว่าดอกเต็มๆใช้งานยาวๆไม่ต้องไปเปลี่ยนใหม่แล้วดูในส่วนของฝาท้ายกันนั่งเปิดขึ้นมาปุ๊บนี่เลยทีเด็ดนี่มีถังแก๊สมาให้ทำงานได้2ระบบบอกเลยประหยัดน้ำมันแน่นอนเพราะตอนนี้น้ำเบนซินแม่งลิตรหนึ่ง40 กว่าบาทถูกไหมคุณใช้แก๊สคุณตกเหลือกิโลละบาทบอกเลยว่าประหยัดคุ้มค่าแน่นอนในยุคสมัยนี้อะไรกันอะไรก็ต้อง save งั้นเราประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวเราไปดูสภาพภายในดีกว่าโอเคมาในส่วนของภายในห้องผู้โดยสารบ้างนะครับผมนะอันนี้ขึ้นมาก็จะเป็นเห็นเป็นพวงมาลัยโตโยต้านี่เห็นไหมมันยังไม่มาอยู่เลยอ่ะวิทยุซีดีเดิมๆตั้งแต่ป้ายแดงแอร์เป็นระบบ manual อยู่ก็จริงแต่ความเย็นเย็นเจี๊ยบแน่นอนส่วนเกียร์ก็เป็น CVT Auto เรียบร้อยผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดีนะครับผมนะโอเคเบาะซ้ายขวาเป็นเบาะหนังครับผมนะเป็นเบาะ Vios ยิงช็อต Vios เรียบร้อยเห็นไหมสวยงามและบอกเลยว่าคันนี้ใหม่จริงดูดิลูกค้าตะเข็บแม่งไม่ล้มถ้าคนใช้งานเยอะนะบอกเลยว่าตะเข็บนี้จะยมจะยุ่ยนึกออกใช่ไหมใหม่จริงๆเลยอันนี้ confirm เลยข้างหน้าโดยรวมประมาณนี้แล้วกันลูกค้านะเดี๋ยวเราไปดูต่อเบาะหลังดีกว่าโอเคมาในต่อส่วนเบาะหลังนะครับผมนะผมสูง1.73 เมตรหนัก68นะต้องย้ำนะกลัวคนลืมเนี่ยเบาะหน้าก็เลยเสาบีไปเรียบร้อยแล้ว legroom หรือ headroom นี่ยังเหลือๆเลยและอย่างที่บอกครับผมนะกระจกบานเบลเลอร์เลยไม่ต้องกลัวมารถย้ำเลยอันนี้โตโยต้า Vios เครื่อง1,500ปี 2016 นะครับผมนะทำงาน 2 ระบบและเป็นระบบแก๊ส LPG กับน้ำมันนะครับผมนะก็ยุคนี้ต้องประหยัดอย่างที่บอกเนาะอันนี้ค่าตัวอยู่ที่ 279,000 บาทผ่อนเดือนละ 5,000 บาทเท่านั้นเองใครที่ทำงานเริ่มต้นพนักงานเริ่มต้นใหม่ก็เงินเดือนสตาร์ทอย่างนี้ก็ 15,000 แล้วเนาะเรียกว่าผ่อนสบายแล้วกันผ่อนสบายสบายสบายกระเป๋าแน่นอนและอย่างหนึ่งคันนี้ไม่จุกจิกไม่งอแงแน่นอนได้รถปีใหม่ๆด้วยนะใครสนใจก็ฝากติดตามไปด้วยแล้วกันที่ดรีมคาร์ถ้าไม่ชอบ3คันที่ผมแนะนำไปยังมีให้เลือกอีกเยอะมีเป็นร้อยนะครับผมนะก็ติดตามไว้หรือว่าสอบถามเข้ามาได้ครับผมนะเราจะแนะนำให้เป็นเคส by เคสไปละกันไงก็ฝากไว้ด้วยที่ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ